อืม อ๋อ อ๋อ โอ้อะไรเนี่ย
ฮะ ครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ อันนี้คืออะไร
เดี๋ยว ตัดตรงนี้
<laughs> หอบ หนัก
อันนี้คือ จ๊อบ
รับจ๊อบ
ครับวันนี้ ที่งานหยุด ก็เลยไปรับจ๊อบตรงนี้มา เพราะว่าทีมงาน อีกชุดหนึ่งเขาก็ไปเก็บงานอีกที่หนึ่ง
อืม
ไองานที่ใหญ่เราก็เลยไม่ได้เข้ากัน ก็เลยไปได้จ๊อบตัวนี้มา
อ๋อ
นะครับ จ๊อบตัวนี้ก็จะเป็น เหล็กดัด สำหรับ ใส่หน้าต่างเพราะว่าเขา เอาของเดิมแล้วก็จะมาขึ้นรูปใหม่ ประกอบเป็นแผงยาวเลยทีนี้
เป็น ประกอบเหล็กดัด
<laughs> รู้อยู่
<laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs>
เดี๋ยวดู ตอนเสร็จ เดี๋ยวจะทำเพราะว่าเมื่อกี้ก็ไปเอาไปขนออกมาแล้วก็ไป
อืม
ซื้อเหล็กมาเรียบร้อยสำหรับทำ
อืม เดี๋ยวเรามารับชมกันเนาะว่าจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าต้องทำยังไงนะคะ
ก็ เหรอ
ใช่ เขาบอกไม่ถูกอ่ะเขาพูดไม่เป็น
ฮะ
<laughs> ทำเหล็กดัด
โอ้ทุลักทุเลมากเลย
<laughs>
เอาสามล้อมันก็เหล็กยาวเกิน ก็เลย
หนักด้วย
เอาไอ้ล้อเข็นนี่แหละวะ
อ่า
ได้อยู่
เราเขียนกระดาษแปลซะด้วยนะนี่มี3 ซี่ด้วย
โอ้รถใช้งานเนาะ
<laughs>
อ่ะก็นี่ฮะทุกท่าน เอาสวัสดียังไม่รู้จำไม่ได้แล้วลืม
สวัสดีแล้ว
นี่ฮะทุกท่านก็ ไป รับ จ็อบทำเหล็กดัดนะครับเหล็กดัดบานประตูเนาะนะครับ ทั้งหมดมันเขาจะทำเป็น4ชุดนะครับแบบเนี้ย เรียงกันแบบเนี้ย อันนี้เป็นของเดิม เราก็จะเอามาเชื่อมติดกัน แบบนี้ เชื่อมติดกัน3แถวนะฮะประมาณ3แถวเนาะ แล้วก็จะทำการตัดเหล็ก ตัวนั้นนะเหล็กเส้นแล้วก็เป็นโครงแล้วก็เชื่อมติดตรงนั้น แล้วก็ยกไปเป็นแผงเลยทีนี้ยกไปทั้งแผงแล้วก็ไปติดตั้งที่บ้านของเขา อันนี้เพราะว่าเขา
อืม
เปลี่ยนหน้าต่างใหม่แล้วก็ถอดจากบานเดิมมานะฮะทุกท่าน
ก็คือจะทำเป็นเหมือนลูกกรงกันขโมยเข้าอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่แบบครอบหน้าต่างอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้มันเป็น อะไรนะเป็นบานกระจก
อ๋อ
ตัวนี้มันน่าจะเป็น
ตัวกัน
แต่ก่อนมันเป็นบานอะไรไม่แน่ใจแล้วเขาจะทำติดตรงเนี้ยในวงกบไง นี่ก็จะมีรอยติดแต่ว่า ทีนี้เขาเปลี่ยนเป็นกระจกบานเลื่อนเนาะ เขาก็เลยจะ
หน้าต่าง
ทำการเอาตรงนี้เหล็กดัดเอาไว้ข้างนอกกระจกบานเลื่อน
หน้าต่างเขาจากที่เป็นแบบเปิดปิดแบบโบราณ
อืม
เขามาเปลี่ยนเป็นกระจกบานเลื่อน
อืม
แล้วเพื่อเอาตัวเหล็กดัดนี้มาทำครอบกระจกบานเลื่อนอีกทีนึง
อืมอืมโอ้เธอนี่เก่งเริ่มเก่งขึ้นนะ
อ่า <laughs>
อ่ะจับหน่อยเดี๋ยวค่อยจัดวางไอ้นี่ก่อนถอดกระเป๋าก่อน วันนี้อยู่บ้านนะฮะทุกท่าน อาจจะประมาณสัก ทำ1 วัน 2 วันแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปติดตั้ง อันนี้เอาไว้ตอน ที่เขา อะไรนะ ป้องกันเวลา เราขี่ไปให้เขาเห็นไง เดี๋ยวเขาจะชนปลายเหล็กเรา
อืมอืม
เริ่มลงมือเลยเนาะ เพราะว่าเช็คซื้อเหล็กมาแล้วเรียบร้อย ก็ หาจ็อบไปเรื่อยนะฮะ นะครับหาไปเรื่อยๆนะครับระหว่างงานตัวนั้นเราอยู่ บางทีมันงานมันมีหลายไซต์งาน ผู้รับเหมาเขาก็วิ่งเข้าโน่นนี่นั่นเนาะบางทีถ้าแบบงานตัวโน้นเขามี ลูกน้องอยู่แล้วแล้วว่าบางทีงานมันน้อยเขาก็เอาไปแค่ไม่กี่คน เราก็ต้องเอาของเรางานตรงนี้รับงานตรงนี้มา
อือฮึ
นี่มาทำ นี่ ครับ ดัดไว้ก่อน นี่ถ้าไม่งอนี่ยาวเลยไหม ยาวมากมันเอามาไม่ได้
ยาว ยาวมากเลย
คลิปนี้ก็เตรียมพร้อมก่อนเดี๋ยวทำงานเราค่อยดูอีกทีหนึ่ง
จ้า
อันนี้ก็เตรียมเหล็กดัดเหล็กคืนก่อน เห็นมันเตะหรือเปล่า
เอาออกไปทางโน้นดีกว่า เดี๋ยวเขาเดินมาเตะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อคลิปหน้านะคะ
ว่า
สำหรับคลิปนี้
ทำออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะ คลิปนี้ก็ไปซื้อมา แล้วก็ออกมาดัดคืนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงมือ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ